นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมอำเภอตงเซียง เขตหลิงเซียมณฑลกานซู่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ช่วง 10 ปีที่นี่ได้สร้างโรงผลิตน้ำประปา 8 แห่ง อ่างเก็บน้ำที่ปรับปริมาณน้ำไหลผ่านและแรงดันน้ำได้ 603 แห่ง จากการประยุกต์ใช้งานระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เราได้ลองคืนสภาพโครงการประวัติศาสตร์แห่งการจัดสรรน้ำระหว่างท่อน้ำประปา1สาย ขณะที่งานขึ้นหน้าไป เราต้องเจอปัญหาดินอ่อนยุบตัว เป็นหลุมร่องและลาดชัน ลักษณะภูมิประเทศที่ซับซ้อนหลากหลายแบบนี้ ท้ายที่สุดท่อน้ำประปาก็ครอบคลุมทั่วอำเภอตงเซียง เมื่อเราคำนวณความยาวของมันตัวเลขอยู่ที่ 7,200 กว่ากิโลเมตร ปัจจุบันน้ำสะอาดได้ไหลเข้าสู่บ้านเรือนชาวบ้านอำเภอตงเซียงแล้วกว่า 300,000 คน ชาวนาไม่ต้องขี่ลาไปแบกน้ำ ไม่ต้องแกะสะสมน้ำสำรองอีก ทั้งหมู่บ้านมีการเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าพลิกดิน
这个就是我们原来的水窖，这下雨就是存起来，我们要省着喝。现在不一样了，现在我们随时随地有干净的自来水喝。还有我们学校，包括我们山上的这些果树，这些都是有了水才发展起来的。
ที่เขตภูเขาในเมืองกู้หยวน เขตปกครองตนเองชนเผ่าหวย หนิงเซีย เริ่มต้นจากอ่างเก็บน้ำที่อำเภอจิงหยวน ปั๊มน้ำ 6 แห่ง ถูกยกสูงขึ้น 600 กว่าเมตรตามลำดับ เท่ากับความสูงอาคารเกือบ 200 ชั้น ทำให้หมู่บ้านที่มีชาวนา 700 กว่าคน ซึ่งอยู่ห่างกัน 230 กิโลเมตร ทุกครอบครัวล้วนมีน้ำประปาดื่มใช้ได้ทุกเมื่อ เวลานี้โครงการน้ำประปาในชนบทแบบนี้ในจีนมีกว่า 500,000 แห่ง เรากำหนดตำแหน่งของพวกมันในแผนที่ ก็จะปรากฏทะเลสีน้ำเงินผืนหนึ่งต่อหน้าต่อตา เมื่อเอามันเปรียบเทียบกับแผนที่สถิติประชากรจีน ก็จะพบว่าการกระจายตัวของแผนที่ทั้งสองส่วนใหญ่ตรงกัน ช่วง 10 ปีนี้ อัตราครอบคลุมของน้ำประปาในชนบทเพิ่มขึ้น19%เฉพาะปี 2016 ถึง 2020 มี 9.75 ล้านคนสามารถบอกลาน้ำดื่มฟลูออริออนเกินมาตรฐานและอีก 1,200,000 คนไม่ต้องตื่นน้ำกร่อย
我们村就叫苦水营村，原来喝的是含氟高的井水，牙是黄的，一说话一笑，哎，你就是苦水营的。现在好了，我们喝的是南水北调的南水，小孩们牙都白了。原来叫苦水营，现在变成甜水营了。
น้ำสามารถแก้กระหายและก็สร้างความร่ำรวยได้ ในระบบข้อมูลการบรรเทาความยากจนและพัฒนาทั่วประเทศจีนช่วง 10 ปีนี้ เราพบว่ามีครอบครัวที่ยากจนเนื่องจากขาดแคลนน้ำ เมื่อตรวจสอบเพื่อหามาตรการขจัดความยากจนระดับความเป็นอยู่ ก็พบว่าการแก้ไขปัญหาน้ำดื่มที่สะอาดและการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะกับสภาพท้องถิ่นมักจะปรากฏขึ้นพร้อมกันที่อำเภอหางจินเขตปกครองตนเองมองโกเลียในทางเหนือของจีนไม่ต้องกังวลกับการขาดแคลนน้ำอีกชาวบ้านมีน้ำเลี้ยงวัวและแกะ ในอำเภอเป่าจิ้งเขตเซียงซีมณฑลหูหนานตอนกลางของจีน ก็มีน้ำใช้แล้ว ที่หมู่บ้านเก๋อเถาในเขตภูเขาของมณฑลกุ้ยโจวภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเมื่อมีน้ำแล้ว รายได้ก็มาถึงหน้าประตูบ้านเลยจากการท่องเที่ยว ช่วง 10 ปีนี้ โรงผลิตน้ำประปาและอ่างเก็บน้ำจำนวนมากได้ผุดขึ้นจากที่ดินที่เคยแร้นแค้นแห้งแล้ง ท่อน้ำประปาตัดสลับกันทำให้รูปแบบการใช้น้ำในชนบทจีนมีการเปลี่ยนแปลงเป็นประวัติการณ์ ปัญหาความปลอดภัยจากน้ำดื่มของประชากรยากจนในจีนได้รับการแก้ไขอย่างรอบด้านเวลานี้ อัตราครอบคลุมของน้ำประปาในชนบทมีถึง84%ขนาดส่งน้ำประปาที่สะอาดปลอดภัยให้ชาวนานับร้อยล้านคนก็ได้อัดฉีดพลังให้กับการฟื้นฟูชนบทของจีนด้วย